สวัสดีครับอยู่กับ TGG และคุณอยู่กับของขวัญปืนใหม่เย้นะครับผมเป็นคลิปชุดพิเศษที่ผมทำในช่วงฤดูกาลแห่งการให้ของขวัญนี้นะครับผมเผื่อใครนะครับอยากซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับหรือว่าให้ลูกๆหรือว่าหลานๆหรือว่าน้องๆที่บ้านนะครับเพื่อเข้าสู่วงการปืนของเล่นอย่างปลอดภัยและสบายกระเป๋านั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ EP 5 กันแล้วนะครับ EP สุดท้ายนะครับเราก็ผ่านมา4 EP แล้วนะครับก็เป็นปืนของเล่นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมีลูกเล่นมากมายนะครับเล่นสนุกเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับ EP ที่ 5 แล้วนะครับเรามาอยู่กับอะไรเราเปิดกล่องกันเลยนะครับเปิดไปนะครับผม ตัวนี้นะครับผม หน้าตาก็อาจจะไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ทำมานะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นปืนกลนั่นเองนะครับผมเราไม่ใช่ sniper แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับ Kriss Vector เลยนะครับผมเชื่อว่า Kriss Vector เนี่ยก็เป็นปืนทรงในฝันของใครหลายๆคนนะครับผมอาจจะเป็นเด็กรุ่นเราเนี่ยนะไม่รู้ว่าเด็กรุ่นนี้ยังคลั่งเวกเตอร์กันอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่ารุ่นผมเนี่ยแน่นอนว่าคลั่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผม โอเคอยู่กับ Kriss Vector แล้วนะครับผมตัวนี้ก็นะต้องประกอบเล็กน้อยนะครับดูอุปกรณ์เพียบเลยนะครับผมเราจะเห็นว่ามีแบตเตอรี่ด้วยนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวนี้เป็นปืนไฟฟ้านั่นเองนะครับผมจะไฟฟ้ายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวเริ่มประกอบกันเลยนะครับตัวปืนเนี่ยให้พันท้ายมาแล้วนะครับผมอยู่กับตัวปืนมาแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาลองประกอบกันนะครับเรามาลองเริ่มที่ นี่เลยนะครับตัวมือจับด้านหน้านะครับสายด้านหน้านะมีปุ่มให้นะครับกดปุ่มนะครับเสียบเข้าไปแล้วปล่อยนะครับล็อกเข้าที่อย่างนี้เลยนะโอ้โหเท่เลยเท่เลยนะครับแล้วเราก็สามารถเลื่อนได้ด้วยนะเผื่อใครบางคนอยากขยับหน้าหน่อยนะครับเพื่อให้มันมาจับข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือใครจะชอบจับตรงนี้นะครับตัวปืนก็จับตรงนี้ได้นะครับผมลองดูนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ด้วยนะครับมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ด้วยแล้วก็มีกล้องให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอติดกล้องก่อนนะครับติดกล้องเข้าไปตรงกลางนะก็มีปุ่มเหมือนกันครับปุ่มข้างๆนะกดเข้าไปแล้วก็ สไลด์เข้าไปเลยนะครับอยากให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเลยนะครับปล่อยได้เลยนะครับมันจะหนืดของมันเองนะครับผมอันนี้ศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้ามีขีดนะศูนย์หน้ามีเป็นขีดนะก็ทางนี้ใช่ไหมใช่แหละนะ ทางนี้นะครับก็เป็นปุ่มอีกแล้วนะครับใส่ง่ายนะครับตัวนี้อุปกรณ์เสริมใส่ง่ายเพราะเป็นปุ่มกดหมดเลยนะครับยึดด้วยปุ่มนะครับ นะไม่ต้องขันน็อตนะครับผม ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วอันนี้มันเหมือนพับได้แต่จริงๆพับไม่ได้นะเนี่ยหน้าหลังนะครับเหมือนพับไม่ได้นะกล้องโอ้ยกล้องเปิดฝาตรงนี้ได้ด้วย เท่นะครับผมกล้องเปิดฝาได้นะครับเท่นะครับแต่ว่า เหมือนจะไม่มีซูมนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับปรับไม่ได้ด้วยก็คือเป็นกล้องประดับเฉยๆนะเป็นกล้องประดับเฉยๆแต่ว่าก็สวยมากนะจริงๆเล็งผ่านได้นะครับมันศูนย์มันตรงกลางกันเลยนะศูนย์มันตรงกันเลยเราสามารถเล็งผ่านได้เลยนะครับผมเหลือ magazine นะครับ magazine ก็ใส่ข้างล่างนะครับก็จะเป็น Kriss Vector โอ้โหฉบับเต็มสวยนะขอเรื่องเลยนะโอ้สวยจริงๆนะครับผมพันท้ายจริงๆ Kriss Vector เขาพับได้แต่ตัวนี้พับไม่ได้นะครับมันเป็น fix มานะเป็นชิ้นเดียวแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีปากกระบอกปืนให้ด้วยนะครับเสริมความยาวเข้าไปนะครับผมโอ้โห อันนี้บิดใส่เข้าไปเลยสวยมากเลยนะครับผม Kriss Vector นะครับตัวนี้นะครับผม Kriss Vector นะครับผมประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับความยาวอยู่ที่นะครับผมความยาวอยู่ที่75เซนติเมตรนะครับผมก็จะสั้นกว่าตัวอื่นๆนิดนึงเพราะว่าตัวนี้เป็นปืนกลเนาะไม่ใช่ sniper นะครับแต่ว่าสเกลก็ไม่ใช่1ต่อ1แหละก็คือเล็กกว่าของจริง สเกลก็น่าจะพอๆกับพวก sniper นั่นแหละครับแต่ว่าก็เป็นปืนกลเล็กนะครับมันก็จะสั้นหน่อยนะมันก็จะสั้นหน่อยก็เอาไว้เป็นปืนกลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อื่นๆกันนะครับตัวนี้มีกระสุนมาให้2แบบนะครับเป็นแบบหัวจุกนะครับตัวนี้เหมือนถุงขาดมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบบหัวตันนะครับผมก็แล้วแต่ใคร เลือกใช้นะครับเรามาดูปลอกกระสุนที่เขาให้มานิดนึงนะครับปลอกกระสุนตัวนี้ก็ใช้กับกระสุนของเขานะครับเหมือนจะขนาดเล็กกว่า Nerf นะครับใช่ขนาดเล็กกว่า Nerf ก็คือจะใช้พวกปืน sniper นั้นไม่ได้นะครับก็จะเป็นขนาดที่เฉพาะตัวนี้อันนี้เท่านั้นนะก็อาจจะน่าเสียดายหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวสั่งกระสุนเพิ่มเอาแล้วกันนะครับตอนซื้อนะก็ใส่เข้าไปนะครับเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เขียนว่า12นัดนะครับ12นัดนะแต่ว่าเขาให้มาทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ลูกเองนะครับผมได้ปอกมา9ลูกเองนะครับฉะนั้นแสดงว่ามันก็จริงๆมันก็อาจจะซื้อเพิ่มได้นะครับเราลองดูว่าใส่ได้12จริงเปล่านะใส่ได้9ใส่9แล้ว นะใส่ได้9แล้ว10ไม่ใช่9สิหมดเนี่ย9นะครับ ก็ดูแล้วจะยังได้อยู่นะครับเนี่ยได้อยู่นะครับได้อยู่นะมันเหมือนเป็น double stack เลยว่ะ มัน double stack ไหมเนี่ย <laughs> นะเหมือนจะ double stack นะครับแต่จริงๆก็ไม่น่าใช่หรอกมั้งผมว่า ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่หรอกนะเป็นแค่ชอบผมว่ามันเป็นแค่การออกแบบแหละนะกระสุนมันก็เรียงๆกันครับเดี๋ยวลอง feed ดูว่า feed ครบไหมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยไม่ติดเนี่ยไม่ติดละ นะครับ9อันสุดท้ายไม่ค่อยขึ้นนะครับอันสุดท้ายไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวลองใหม่นะ เนี่ยจริงๆมันต้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมมันต้องขึ้นมารอดัน feed อย่างนี้แต่ว่าพอลงไปเนี่ย บางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นที่สปริงนะมันก็ขึ้นอยู่โอเคขึ้นก็คือ feed ขึ้นนะครับต้องลอง feed จริงๆดูนะครับผมทีนี้เรามาดูกับรายละเอียดของตัวปืนกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับซึ่งจริงๆ มีหลายสีนะมีหลายสีมีสีเหมือนถ้าคุ้นๆมีสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะสีเหลืองลองไปเลือกดูนะครับใครชอบสีอะไรนะผมเอาสีเขียวมานะครับผมตัวนี้นะ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผมตัวนี้ก็คัดปอกนะคัดปอกฝั่งนี้นะตัวนี้เป็นปุ่มปลดแม็กนะครับผม ปุ่มปลดแม็กเนี่ยมันอาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะ อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งเวลาเราใช้สมมติมือขวาใช่ปะเราใช้มือนิ้วนี้จับก็ได้นะครับจับใช้นิ้วนี้บีบนะครับใช้ฝั่งนี้บีบนะครับแล้วก็ดึงออกมานะมันไกลมือนิดนึงอะมือนี้มันอาจจะไปไม่ถึงนะมือนี้อาจจะไปไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าถ้าใครใช้มือซ้ายเนี่ยผมว่าง่ายกว่านะครับมือนิ้วโป้งมันถึงนะนิ้วโป้งมันถึงนะครับผมแต่ก็มันเป็นมือผมด้วยไม่รู้มือเด็กจะถึงหรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าดีแล้วครับผมปืนปลดแม็กอยู่ไกลๆเนี่ยมันป้องกันอุบัติเหตุได้นะครับผมเพราะตัวเนี้ยพอกดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะร่วงลงมาได้นะครับมันอาจจะร่วงลงมาได้เลยฉะนั้น ก็ดีแล้วที่มันล็อกไว้แน่นหนานะครับผมทีนี้นะครับตัว body ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับพลาสติก ABS ทั่วไปนะครับส่วนที่เราเล่นได้นะมี2จุดเท่านั้นก็คือจุดที่เป็นสีส้มนะครับตัวนี้เป็นคันลังนะครับผมสำหรับชักยิงได้นะครับตัวนี้ชักยิงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับแล้วก็ มีปุ่มปรับโหมดนะครับปุ่มปรับโหมดเนี่ยอันนี้เขียนว่า manual อยู่ manual ก็คือเราชักยิงนั่นแหละนะอย่างนี้ นะครับผมแต่ถ้าเราปรับมาเนี่ยเป็น auto นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะก็คือกดไกค้างเลยเป็นยิงเป็น full auto เลยนะครับตามชื่อนะครับผมทีนี้เรามาดูแบตเตอรี่กันนิดนึงนะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นขั้ว SM นะครับ4ปลั๊กนะครับผมเป็น SM 4ปลั๊กซึ่งจริงๆก็ เป็นอุปจริงๆก็คือน่าจะใช้กับแบตเตอรี่พวกของเล่นรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยพอใช้ได้นะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น 3.7 โวลต์เนาะเป็น 2 เซลล์ 3.7 โวลต์ก็ยังไงลองหาดูนะครับใครมีก็อาจจะใช้ร่วมกันได้แต่ว่าขนาดเนี่ยแนะนำให้เป็น2แถวเรียงกันแบบนี้นะครับผมเพราะว่า มันที่มันน้อยนะครับผม ที่เปิดแบตเตอรี่นะครับสำหรับที่ใส่แบตเตอรี่นะครับอยู่ด้านใต้มือจับนะครับด้านใต้มือจับฝาสีส้มเลยนะครับเห็นสีส้มเนี่ยคือเราเล่นได้นะ <laughs> เห็นสีส้มคือสามารถขยับได้นะครับผมสีส้มเปิดออกมาเลยนะครับเราก็ดูสายไฟนะครับเราก็หาหน่อยมันลึกเข้าไปนะนะครับผมเจอหัว SM สีดำนะครับผมเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเสียบเข้าไปจึ๊บนะครับผมแล้วเราก็เก็บแบตเตอรี่เข้าไปนะครับเอาสายเก็บไปก่อนนะสายเก็บเข้าไปแล้วก็เก็บแบตเตอรี่เข้าไปนะครับเก็บระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ ที่อย่างที่บอกอะที่มันไม่เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะเนี่ยผมใส่ยังค่อนข้างงงๆเลย นะครับผม งงจริงนะงงจริงเอาใส่แบตเข้าไปก่อนลองใส่แบตก่อนนะแล้วก็เอาสายยัดตามเข้าไปก็ได้โอเคใส่แบตก่อนง่ายกว่านะครับ ตัวนี้นะครับใส่แบตแล้วนะครับแต่กดไม่ได้นะเพราะว่าเราอยู่ที่โหมด manual นั่นเองนะครับเราต้องไปที่โหมด auto ก่อนนะครับแล้วเราจะกดไกได้เลยเป็น full auto นะครับผม เห็นไหมมันก็จะดีดมันก็จะทำการ cycle ยิงของมันเองนะครับผม ดีมากนะครับผมดีมากนะครับตัวนี้นะแล้วก็เวลาเรายิงค้างไว้สมมติเราปล่อยไกจังหวะผิดเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราสามารถหมุนกลับมาอยู่ที่โหมด manual นะครับเพื่อคลายสปริงได้นะ เห็นไหมดีมากนะครับฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องการค้างสปริงมันจะเสื่อมในเวลาเล่นค้างมันจะเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกครั้งที่เลิกเล่นนะครับหมุนมา manual นะครับปืนจะคลายสปริงให้นะแล้วก็ดันลูกสูบกลับมาตำแหน่งที่มันพักปกตินะครับผมก็คือถือว่าดีมากๆนะเป็นระบบป้องกันการเสื่อมของปืนได้ดีนะครับผมปืนของเล่นนี้เขาก็มีระบบให้จริงๆปืนดีๆบางรุ่นยังไม่มีเลยนะระบบคืนสปริงแบบนี้นะครับผมทีนี้ หมดแล้วนะครับผมรายละเอียดตัวปืนเดี๋ยวเรามาลองจุกระสุนแล้วเราลองยิงกันดูนะลองยิงกันดูนะขอใช้ลูกหัวจุ๊บนี่แหละนะครับผมสักครู่นะครับโน้ตนิดนึงนะครับเวลาใส่เนี่ยเราต้องใส่ให้ตัวจุ๊บเนี่ยมันเลยเข้าไปในกระสุนเลยนะครับเพราะว่ามันจะขัดกับตัวแม็กนะครับเนี่ยตัวแม็กระยะเนี่ยอย่างนี้ยังขัดเลยเห็นไหมครับตัวแม็กเนี่ยระยะมันค่อนข้างจะพอดีเป๊ะกับกระสุนเลยนะครับผมฉะนั้นกระสุนเนี่ย ถ้าเราใส่เกยมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหัวจุ๊บมันออกมาเนี่ยมันจะใส่แม็กไม่ได้นะครับเห็นไหมอย่างนี้นะครับผมฉะนั้นกดเข้าไปให้สุดนะครับกดเข้าไปให้สุดเลยนะ กดเข้าไปให้สุดเลยนะครับผมโน้ตไว้นะครับใส่ประมาณนี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวลองยิงกันดูนะครับผม เรามาอยู่กับ Kriss Vector นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเริ่มที่โหมด manual กันดูก่อนนะครับใส่แม็กเลยนะขึ้นลำเลยนะครับผม feed แล้วหนึ่งลูกนะครับผมลองยิงดูนะยิงไป นี่ยิงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ขึ้นลำนะครับดีดปลอกนี่ ยิงเข้าไปนะครับ ขึ้นลำดีดปลอกนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาที่เหลือกี่นัดนะเหลือกี่นัด เราเหลือ3นัดนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง auto กันดูนะครับ ใน3นัดนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ลองดูนะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ ยิงไม่ทันนะครับ มันเร็วมากนะครับทำให้ยิงเป้าที่3ไม่ทันหมดไปแล้ว <laughs> นะ โอเคนะ เดี๋ยวลองดูแต้มนะครับผมจริงๆก็ติดปอกอยู่3นัดนะครับผม ติดป้ายอยู่3นัดเลยนะโอเคครับ เล่นเสร็จก็อย่าลืมคลายสปริงนะครับ โดยการหมุนมาที่ manual นะครับผม คลายสปริงเรียบร้อยนะ คลายสปริงเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะ เมื่อกี้ก็ไปเล่นมานะครับหลังจากที่ลองเล่นมาก็คือถือว่าเล่นสนุกเลยนะ มันก็ได้อีก feel นึงนะ เพราะว่าที่ผ่านมามันเป็นเหมือน sniper ชักยิงทีละนัดใช่ไหม อันเนี้ยมันก็สามารถชักยิงทีละนัดได้เหมือนกัน ยิงทีละนัดได้เหมือนกันนะครับ แต่นะครับมี option ตัวเลือกของไฟฟ้ามาให้นะครับทำให้เราสามารถยิงกดค้างได้เลยนะครับทำให้ได้ความรู้สึกเหมือนปืนกลจริงๆเนาะเป็นชักยิงแบบอัดลมมันไม่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าเนาะมันก็จะไม่ยุ่งยากนะครับในการผลิต แต่ว่าตัวนี้นะมีไฟฟ้าให้ด้วยก็ดีนะครับ เล่นสนุกดีได้อีก feeling หนึ่งนะครับ จริงๆจริงๆปืนกลไฟฟ้าก็มีอีกหลายทรงนะครับ มีทรง AK นะครับทรง M4 นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ รวมถึงเวกเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับผมเผื่อใครสนใจนะอีกรูปแบบการเล่นหนึ่งนะครับ นอกเหนือจาก sniper ที่เป็นชักยิงนั่นเองนะครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับเวกเตอร์นะครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ชุดพิเศษนะครับของขวัญปืนใหม่นะครับผมสำหรับ 2023 นะครับก็ใกล้ส่งท้ายปีนะครับใครสนใจซื้อของขวัญเป็นปืนของเล่นนะครับให้กับน้องๆที่บ้านนะครับหรือให้ตัวเองก็ได้นะจริงๆแล้วเผื่อใครอยากลองเล่นดูก่อนอยากลอง feeling ดูก่อนนะครับก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วงการปืนของเล่นอย่างเต็มตัวนะครับผมถือว่าปืนลักษณะแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับราคาย่อมเยานะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ตามไปดูกันได้นะครับผมใครที่ซื้อผ่านลิงก์นะครับก็จะเป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับผมก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมแล้วก็มีระบบสมาชิกด้วยนะใครสนใจสนับสนุนช่องผมและการรีวิวปืนดีๆแบบนี้นะครับผมก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างเข้ามาได้เลยสำหรับสมาชิกลำดับที่2และ3นะจะได้เข้า Discord เฉพาะของช่อง TGG ด้วยนะใครอยากคุยกับผมนะครับผมก็สมัครเข้ามาระดับ2กับ3นะครับผมแล้วเจอกันใน Discord ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเวกเตอร์นะครับและซีรีส์ของขวัญปืนใหม่ขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีปืนอะไรมารีวิวกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย